แสวงหาพระเจ้า แต่ไม่รู้แสวงหาพระเจ้าองค์ไหน เพราะว่าตัวเราเองนั้นไม่ได้เปิดรับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสมมติว่าเหมือนเหมือนเรามีวิทยุเครื่องหนึ่งใช่ไหมฮะมันจะหน้าปัดเราจะมีสัญญาณคลื่นใช่ไหม คลื่นอ่ะมันเยอะมากไหมเยอะมากเลยคลื่นนะฮะนี่เราก็หมุนไปเรื่อยๆเฮ้ยเจอคลื่นนี้เฮ้ยฟังแล้วดูดีเว้ยเออไปคลื่นนี้ไปไปเสร็จแล้ว ไปไม่ได้ต่อก็ไปอีกคลื่นหนึ่งไปคลื่นหนึ่ง สุดท้ายไม่ไปไม่ไปเจอคลื่นของพระเจ้าสักทีอ่ะเพราะเรามัวแต่ไปคลื่นอื่นหมดเลย พอเราไปคลื่นอื่นหมดเลยเราก็หลงใช่ไหมครับหมดแรง หมดแรงเสร็จแล้วไงก็ ละจากโลกนี้ไป ก็ไม่ได้ไปอยู่กับพระเจ้าไปอยู่ที่บึงไฟ นะวันนี้เนี่ยครับคลื่นนี้มาถึงท่านแล้วพี่น้องครับวันนี้คลื่นนี้มาถึงท่านแล้ว คลื่นในความสุขคลื่นในความรักคลื่นในความเชื่อความหวังมาถึงท่านแล้ว ที่ผมมาแบ่งปันท่านนั้นว่าเมื่อก่อนผมก็วิ่งหาคลื่นนี้แหละ <laughs> ผมวิ่งหาคลื่นจน จะอายุห้าสิบเลยนะโอ้โหเนี่ยผมแต่ผมโชคดีนะผมรู้จักคลื่นนี้ตอนอายุสามสิบแล้วผมก็ถือไบเบิลมาเนี่ยตอนนี้ก็สิบแปดปีสิบเก้าปียี่สิบปี โดยประมาณนะครับเนี่ยคือสิ่งว่าผมตอนนี้คือห้าสิบเอ็ด <laughs> จะบอกความจริงไม่ใช่ <laughs> หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ฮะหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ไปหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับก็ไปไล่ดูว่ามันน่าจะถึงนะเพราะว่าพระคัมภีร์นี้แปลหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับปีที่ผมเอ่อ ลืมตาดูโลกพอดี <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้าทรงรักผมแล้วก็วันนี้ผมได้ทำเป็นลูกที่เราบอกว่า อาจจะไม่สมบูรณ์ที่สุดแต่พระเจ้ารักผมที่สุด <laughs> โอ้ไม่สมบูรณ์นะแต่พระเจ้าบอกว่าลูกอะดีที่สุดละโอเค พระองค์ตรัสว่าเกลือแห่งแผ่นดินโลกเกลือคืออะไรพี่น้องครับเกลือเกลือทุกคนได้กินอยู่แล้วเกิดมาก็ได้กินแล้วเกลือเกลือไปเค็มใช่ไหม <laughs> เกลือเค็มโอ้คนนี้บอกว่าคนนี้ใจกว้างดีใจกว้างเหมือนทะเลเลยโอ้อันนี้อันตรายนะพี่ใจกว้างเหมือนทะเลเค็มไง <laughs> ทะเลมันเค็ม <laughs> โอเค แต่คำ พูดของพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้นนะฮะต้องใจกว้างเหมือนแม่น้ำ ลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะนะครับต้องเป็นใจกว้างเหมือนลุ่มแม่น้ำนะเราทีนี้เราจะอวยพรใครบอกว่าโอ้พี่นี่ใจกว้างเหมือนแม่น้ำอเมซอนเลยนะครับโอโอเคนี่ค่อยหน่อยโอ้น้ำจืดไงน้ำจืดไปไหนก็เกิดชีวิตเนี่ยแต่น้ำเค็มไปไหนนี่ตายหมดเค็ม <laughs> โอเค พระองค์ตรัสว่าเกลือแห่งแผ่นดินโลกทำไมท่านทั้งหลายจงเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับมาเค็มอีกได้อย่างไร เออท่านเคยสงสัยไหมว่าเกลือมันหมดรสเค็ม เออต้องไปแถวสมุทรสาครครับไปดูการทำนาเกลือโอ้ ผมคิดว่าการทำนาข้าว มันยากแล้วเจอนาเกลือยากกว่านะเจอนาเกลือยากกว่าตรงไหนมันร้อนนะ เขาจะต้องผันน้ำเข้ามาเอาน้ำมากรองเอาน้ำมาตากพอโดนแสงแดดมันเริ่มแห้ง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 มันก็คือเกิดคราบพอเกิดคราบปุ๊บเกิดเกลือ เกิดเกลือขึ้นแล้วเราก็เอาเกลือนั้นมากิน ความหมายของพระเจ้าครับ เอ๊ะเกลือผมอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้เกลือหมดรสเค็มด้วยเหรอ เออนั่นน่ะสิ มันคือคำอุปมาอุปไมยครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับที่ทะเลเจดซีที่ กาลิลีนะฮะ ทะเลเจดซีท่านเคยได้ยินใช่ไหมครับ ที่ไปหลายคนปัจจุบันเนี้ยไป ทะเลเกลือฮะทะเลเกลืออันนี้เกลือจริงๆเลยนะเกลือจริงๆครับผมได้ดูอ่านในประวัติศาสตร์ ตอนนี้ใน YouTube ก็มีคือว่าคนไป ลงทะเลเกลือพอลงไปในเกลือเนี่ยลงไปในน้ำเนี่ยคุณไม่จมอ่ะแปลกไหม ไม่จมอ่าที่ในความเค็มจริงๆเลยเนี่ยมันเราไม่จมด้วยไม่จมก็ไปลอยลอยนี่แหละนะครับแล้วก็เขาก็จะเอาโคลนมาพองหัวพอกตัวอะไรเงี้ยครับนี่คือทะเลเจสซีก็คือ เค็มทะเลเค็ม ผมคงความหมายว่าตรงนั้นนะฮะตอนที่พระองค์ทรงอยู่นั้นน่ะไอ้ทะเลเนี้ยเมื่อเกลือมันขึ้นมาคงมาอยู่บนบนดินนานๆเนี่ยเอามากองไว้บนนานๆเนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงจะเริ่มจืดลงเรื่อยๆจืดลงเรื่อยๆจนจนกลายเป็นกอง เป็นกองเกลือแต่ไม่มีความเค็ม ผมคาดว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ถ้าเกิดเกลือคำว่าเกลือแล้วมีความเค็มเนี่ยมันมีประโยชน์ไหม ผมว่ามันก็คงจะเป็นดินแบบเป็นดินที่มันไม่มีสารอาหารนะ ท่านเข้าใจความหมายไหม ดินที่มันไม่มีสารอาหารทำอะไรอ่ะไม่มีประโยชน์ทำอะไรไม่ได้ เอาไปปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ พระเจ้าตรัสอย่างนี้เลยเห็นไหมพระเจ้าตรัสว่า นะ เกลือถ้าหมดความเค็มไปแล้วจะทำอะไรได้ แต่นั้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำนี่ไงฮะพระเจ้าตรัสแบบนี้ ถ้ามันไม่มีประโยชน์แล้วทำอะไรครับก็ทิ้งพอทิ้งเสร็จแล้วก็ไม่มีประโยชน์ก็คนก็เหยียบย่ำไปเอาไปถมไปทำถนนได้เหยียบย่ำไปตลอดไม่มีไม่มีประโยชน์เลย เรากำลังย้อนคิดว่าชีวิตเราเองนั้นนะฮะ มนุษย์เราเองน่ะ เราเองนั้นจะต้องทำตัวเองให้มีประโยชน์ต่อสังคม เราต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคมยิ่งเราเป็นผู้เชื่อคริสเตียนเนี่ยเราต้องเป็นผู้ที่ต้องออกมานะฮะเพราะสังคมปัจจุบันเนี้ยสังคมแห่งความมันเน่าอ่ะแต่เกลือทำได้หลายอย่างใช่ไหมฮะเกลือถ้าความเค็มยังสมบูรณ์อยู่มันรักษาความเน่าของ ทุกอย่างได้เช่นเราเอาเกลือไปหมักเนื้อไปหมักปลาไปหมักหมูใช่ไหมครับ แปลกไหมเอาเอาแค่ไปคลุกเนี่ยมันก็ไม่เน่าอ่าเพราะเกลือรักษาความเน่าได้ ย้อนคิดต่อมาในสังคมว่าวันนี้สังคมมันเน่าเราทำไงไม่ให้สังคมเน่าเราก็เอาตัวเราเข้าไปที่เราจะต้องเป็นเกลือ ไปเอาไปแนะนำเขาไปบอกเขาว่าสิ่งนี้ทำแล้วมันไม่ดีนะทำมันไม่สมบูรณ์นะก็แค่แบ่งปันไป เหมือนผมวันนี้ผมก็มาแบ่งปันให้ทุกท่านฟังว่า ถ้าเราเองนั้นลุกขึ้นมาแล้วประกาศพระวจนะของพระเจ้าออก ผ่านทาง Facebook Live ก็ดีทาง YouTube ก็ดี ทำให้ทุกคนได้รับพระวจนะของพระเจ้าผมว่าสังคมเราจะน่าอยู่เยอะเลยและสังคมนี้จะมีแต่ความรัก เห็นไหมฮะ โอเคต่อมา นะ ความสว่างของโลกนะ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้เลย เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนอยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ อาเมน พี่น้องครับ นอกเหนือเราจะเป็นเกลือ เราต้องเป็นแสงสว่าง นะฮะ แสงสว่างนะครับ หมายความว่าไงแสงสว่าง แสงสว่างก็เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์นะฮะ เห็นไหมครับ หรือแสงตะเกียง หรือแสงหลอดไฟ เพราะว่าเมื่อเราเป็นแสงสว่าง ความมืดกลัวอะไรครับ ความมืดกลัวแสงสว่าง วันนี้ถ้าเราลุกขึ้นเป็นแสงสว่าง ความมืดในสังคม ความมืดในครอบครัว ความมืดอะไรต่างๆ ความมืดในจิตใจเรา ก็จะหายหมดแหละ เมื่อก่อนผมมีแต่ความมืดนะ ความคิดลบมากเลย ผมเป็นคน <laughs> ความคิดลบ <laughs> คือความคิดเห็นแก่ตัวตัวเองอะ อยากมีอยากได้ โอ้ใครมาอะไรเนี่ยบอกว่าพี่ไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย ผมไม่ช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็มาย้อนคิดได้ว่า โอ้ยนี่เราทำแบบนี้นะ เมื่อก่อนเราก็เคยช่วยเหลือคนอื่นแล้วมันเจอแบบว่า คือช่วยไปแล้วมันมันมันไม่ได้อย่างใจอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ไง เพราะเราเป็นความเชื่อเอง เป็นความเชื่อที่เห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย สุดท้าย ไม่เหลืออะไรเลย แล้ววันนั้นผมมาเจอตรงนี้บอก เอ้า พระเจ้าบอกให้เราช่วยนะ จะมีคัมภีร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าผมจะมาแบ่งปันให้ฟังนะ ว่าการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย ถ้าช่วยเขาแล้วเขาไม่ช่วยเราแล้วเราทำยังไง เราจะต้องเคลียร์ใจเรายังไง เออ อันนี้สำคัญมากเลยนะสำคัญมากครับพี่น้องครับ อันนี้แหละครับ พระเจ้าจึงบอกว่าวันนี้ถ้าเราจะรักใครเนี่ย ให้รักเหมือนรักแบบอากาเป้ เพราะว่าเดือนหน้าเราจะเป็นซีรีส์ทั้งเดือนเลย ก็จะพูดเรื่องความรักตลอด <laughs> เราจะรักใครสักคนหนึ่งต้องรักแบบอากาเป้ รักแบบอากาเป้คือไง รักไม่หวังประโยชน์ สิ่งตอบแทนใดๆ เหมือนกับพระเจ้า พระเจ้ารักเราไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แล้วพระเจ้าไม่ได้คาดหวังเรา เราเองจะรักพระเจ้าหรือไม่รักพระเจ้านะ แต่พระเจ้าเนี่ยรักเราแล้ว ไม่งงนะ เหมือนเราวันเนี้ย เรามีแม่มีพ่อ เราออกมาแล้ว เราไม่รู้ว่าพ่อไม่รู้ว่าเราอะรักรักเขาหรือเขารักเราไหม เราก็แสวงหาทำไมรักเราไหมอะไรเงี้ย เราจะถามอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ แต่จริงแล้วเขารักเราตลอดเวลา แต่เราเองต่างหากนะรักเขาไหม <laughs> เรารักเขาไหมนะ ถ้ารักเขาต้องดูแลเขาสิ แต่ส่วนใหญ่อะบางครั้งพูดแต่ปากไง เราอะพูดแต่ปาก ปากเนี่ยเก่งไง ลิ้นเก่งไง แต่การกระทำเนี่ยมันตรงกันข้ามนะ หลายคนเป็นอย่างนั้นเนี่ย นี่เลยเราจำเป็นต้องลุกขึ้น ถ้าวันนี้เรามีพ่อแม่ เราทำทำไงอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาไม่ได้ อยู่ไกลกันก็ส่งเงินส่งทุกอย่างไปให้ โทรถามไถ่อะไรเงี้ย เหมือนพ่อผมก็อยู่ไกลมากเลย จากจากเชียงใหม่ไปที่ลำสนธิเนี่ยก็แปดร้อยโล ถ้าไปกลับไปกลับก็ไม่ไหว ผมก็อยากให้พ่อมาอยู่ด้วย พ่อก็ไม่มา <laughs> พ่อก็ไม่มา พ่อก็คนแก่แล้วนะแปดสิบกว่าก็คงชินอยู่ในพื้นที่ครับก็เลยไม่อยากมาแต่ผมก็ส่งทุกอย่างนะ ทุกอย่างที่ของใช้ของพ่อผมก็จะส่งไปทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ย แล้วช่วงนี้โควิดเงินก็มันก็ต้องแบ่งทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะส่งเงินบัญชีพ่อผมไม่บอกว่าส่งเท่าไหร่ <laughs> นั่นคือเราก็จะส่งไปนะครับนี่คือนี่เราลองลองทำนะเราฐานะเป็นลูกเมื่อเขาเลี้ยงเราโตมา แล้วเราก็ดูแลแม่ ผมก็จะมีแม่แม่แม่ผมมาเสียไปแล้วแต่นี้แม่แม่คือแม่ยาย แม่ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงครับพี่น้อง ตลอดเวลามาตั้งแต่โควิดมาห้าปีกว่าเนี่ยตั้งแต่แม่ติดเตียงมาเนี่ย ผมก็สงสารภรรยาแต่ว่าภรรยานี่สุดยอดเลยภรรยาผมนะบอกตรงๆนะ ไม่มีใครได้ขนาดนี้ละผมบอกไว้เลยว่า วันที่เราวันที่เราเองนั้นเห็นแม่ที่เลี้ยงเรามาเนี่ยนะครับแล้ววันหนึ่งท่านก็ ต้องมานอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงโดยอาการของเส้นเลือดตีบนะครับ แม่แม่ยายผมไม่ตีบธรรมดานะแกตีบเจ็ดจุดบนสมองเลยก็คือแขนขาอ่อนแรงหมดเลยเหมือนเป็นคนอัมพฤกษ์อ่ะ เหมือนอัมพฤกษ์แล้วก็มันก็เป็นเหมือนเป็นอัมพาตเลย ก็ ก็ก็ดูแลไปตลอดเวลานะครับ ผมถามนะวันนี้ ทุกทุกสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราจ้างนะ เราต้องพลิกผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยต้องพลิกทุกตัวทุกสี่ชั่วโมงนะ แล้ววันหนึ่งมีกี่ชั่วโมงอ่ะ ยี่สิบสี่ใช่ไหมฮะยี่สิบสี่ สี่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 แบ่งไปสี่ชั่วโมงตื่นมาพลิกนะสี่ชั่วโมงตื่นมาพลิกนะ <coughs> พลิกสุดท้ายของกลางคืนก็คือประมาณตีสาม นะตีสามเนี่ย ตีสามครึ่งตีสามจนตีสี่นะพลิกก็นับไปอีกเป็นนึงก็คือแปดโมงเช้านะ ก็ทำแบบนี้ตลอดเวลานะครับก็ตลอดเวลามานี่ก็ผมเห็นภรรยาก็ งานหนักครับ เพราะต้องนอนกับคุณคุณแม่แล้วก็บางทีผมก็มานอนเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ต้องนอนอีกที่หนึ่งเพราะว่าบางทีผมต้องตื่นเช้าอย่างเงี้ยก็ก็เอ่อกลัวภรรยาก็กลัวว่าเดี๋ยวป้าป้าตื่น ตอนตีสามอะไรเงี้ยแล้วก็นอนไม่หลับ <laughs> ก็นี่คือสิ่งที่คือว่า ความรักนะ ไม่ มันมันมันพูดไม่ได้เห็นไหมครับมันไม่สามารถจะบอกได้ว่าไอ้ความรักที่แท้จริงอะมันคืออะไร แต่วันนี้ความรักแท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปากพูดนะมันอยู่ที่การกระทำอะ ถ้าวันนี้การกระทำที่เราทำลงไปนั่นนะ มันไม่ต้องพูดนะ มันบอกได้เลยว่าสิ่งที่เราทำนั้นนั่นคือความรักจริงๆวันหนึ่งถ้าเกิดว่าแม่เรา ไม่รักเราเนี่ย แล้วใครจะเลี้ยงเราเราเกิดมา ช่วงตั้งแต่ปีที่หนึ่งสองสาม สี่ห้า โอ้โห สองปีแรกคุณยังกินอาหารอะไรไม่ได้เองเลยทำอะไรไม่ได้หมดเลยต้องกินนมกินอาหารอ่อน ปีที่สามเริ่มคลานเริ่มเตาะแตะเตาะแตะเริ่มพูดปีที่สี่เริ่มวิ่งได้ที่ห้านี่ห้าขวบนี่ก็สบายละเริ่มดื้อมาก <laughs> ห้าขวบเนี่ยนะเริ่มดื้อนะสี่ขวบห้าขวบนี่ดื้อมากเลยนะสามขวบนี่ก็นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะในชีวิตก็คือเราเนาะโอเคครับก็วันนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้เนาะโอเคก็ถึงเวลาที่ผมต้องเดินทางแล้วนะครับเราอธิษฐานร่วมกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าวันนี้ครับพระองค์ขอบคุณพระองค์วันนี้เป็นวันสปาโตขอพระพรที่หลั่งไหลออกมาจากปากพระองค์นั้นจะเป็นพระพรกับคนมากมายพระบิดาเจ้าวันนี้ข้าพระองค์เชื่อว่าผู้คนที่ฟังคลิปของผมนั้นจะมีสันติสุขและมีกำลังใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพระองค์เจ้าขอทรงอวยพรเขาด้วยขอทรงปกป้องครอบครัวทุกครอบครัวด้วยที่ฟังไลฟ์ไลฟ์สดนี้พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมนอาเมนสวัสดีครับพี่น้องครับโชคดีนะฮะ วันนี้ชื่นชมยินดีสู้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 สุดๆเลยนะครับ
ใครจะเย้ยใครจะดูแคลนข้าไม่ใส่ใจ ใครจะกังวล ใครจะท้อแท้ข้าไม่เคยเปลี่ยน